เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว เพลงที่เก็บ
สวัสดีครับ วันนี้ผมและโตโต้กำลังเดินทางไปสถานที่หนึ่งที่พวกเราไปเจอมา อยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกใกล้ๆออฟฟิศ POPมั้ยนี่เอง เป็นที่ที่กลุ่มคนวัยเกษียณทั้งหลายเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อร้องเพลง
ข้างหน้าเราคือ ชมรมเพลงเก่า
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพครับผม
อืม
แล้วมีใครสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าทำไมคุณลุงคุณป้าถึงมารวมตัวสังสรรค์กันที่นี่ได้ เพราะชอบเพลงเก่าเหรอ หรือเพราะอยากร้องเพลงอยากเจอเพื่อน หรือว่ามีเหตุผลอะไรที่ผมอาจจะยังไม่รู้ แล้วคุณลุงคุณป้าเขาไม่ใช่ว่านานๆจะมาที่นี่นะครับ พวกเขามากันบ่อยมาก มากันแทบทุกวันเลย ด้วยความอยากรู้ วันนี้ผมก็เลยขอเข้าไปคุยกับคุณลุงคุณป้าเขาสักหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาร่วมสนุกด้วยนะครับ ครับผม
เข้าไปแรกๆก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเกรง ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่กันเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้เราจะได้กระชุ่มกระชวยหน่อยได้ยินเสียงเด็กๆด้วย
ผมกับโตโต้ก็เลยตัดสินใจจัดไปหนึ่งเพลง เพื่อละลายพฤติกรรมจะได้รู้จักกับเหล่าสมาชิกของชมรมเพลงเก่าเพื่อสุขภาพให้มากขึ้น
ผมก็ทำตัวเหมือนอยู่ Impact Arena ครับผม เดินไปเรื่อยเลยครับ
ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ
เมื่อกี้คุณพี่เจ้าของร้านเขาเข้ามาทักเขาบอกว่าเสียงดีนะครับเป็นนักร้องเหรอ คอนเทนต์เดิมเลย <laughs> ก็เลยบอกไปตอนนี้คุณพี่เขาก็รู้แล้วแล้วก็บอกว่าเพลงเราที่นี่เขาร้องกันบ่อยมากอะไรประมาณนี้ ครับผมสวัสดีครับอ่าตอนนี้ก็อันนี้คือคุณพี่เจ้าของร้านนะครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่ชื่อสุนีค่ะมาปัญญาค่ะ เป็นคนจังหวัดราชบุรีค่ะอายุหกสิบค่ะ
ทำไมถึงถึงสร้างที่นี่ขึ้นมาครับ
อ๋อ ค่ะเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะก็อยากจะให้พวกพี่ๆเนี่ยเขามาร่วมสนุกด้วยกันมาอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบทุกคนที่มาที่นี่แล้วมีความสุขเราจะเอาความสะดวกสบายของ
ครับ
เหมือนเราอยู่บ้านทุกคนมาตรงนี้เราต้องอยากจะให้มีความสุข
คุณน้าสุนีเปิดชมรมมาได้ประมาณ หก ปีแล้วครับ สมาชิกที่นี่ส่วนใหญ่ก็มีตั้งแต่วัย หกสิบ จนถึง แปดสิบ กว่า
ผมขออนุญาตเรียกคุณน้าแล้วกันนะครับ
ค่ะเรียกป้าโกรธนะ
คุณน้า โอเคครับ
บางคนลูกหลานก็ออกไปทำงาน ตอนกลางวันก็เลยอยู่บ้านคนเดียว บางคนก็หย่าร้างแล้ว บางคนคู่ครองก็เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อผมอยู่ตัวคนเดียว
อืมตัวคนเดียว
ครับ
ก็คือตอนนี้คุณลุงโสด
โสดโสด อายุแปดสิบสามแล้ว
อ๋อไปสาครับผม
ตอนนี้สามีเสียแล้วเราก็ว่างงานเราก็มาหาความสุขที่ ชมรมเพลงเก่าเพื่อสุขภาพเนี่ยค่ะ รู้สึกว่ามันมันมีความสุขกับการร้องเพลงค่ะ
ที่ชอบร้องมากที่สุดก็คือเพลงคู่เพราะที่บ้านผมก็มีคาราโอเกะส่วนตัวผมก็ร้องอยู่ แต่นี้ถ้าผมร้องคนเดียวมันก็ไม่สนุกมาที่นี่ผมก็ขี้เกียจร้องคนเดียวผมก็ร้องคู่กับเขาไง
ก็มาแล้วก็เหมือนมีเพื่อนมา
มาเป็นเพื่อนใช่ใช่ครับ
ที่บ้านค่อนข้างอิสระลูกอยู่บ้านแม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยลูกไม่ว่าเพราะ คือเวลาเขาว่าอะไรแม่บอกแม่แก่แล้ว <laughs> ถ้าที่ว่าอะไรที่มีความสุขอย่างเช่นไปร้องเพลงเพื่อนชวนไปร้องเพลงเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขเราก็ทำ
ผมเห็นได้ชัดเลยว่าทุกคนก็มีความสุขกับการได้ออกมาร้องเพลงได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ
พี่อยากจะทำตรงนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนครับ
ก็นานจนกว่าสมาชิกของเราทุกคน ไม่มาร้านนี้แล้วไม่มาชมรมของเราแล้วไม่มีใจให้กับที่ชมรมของเราแล้วเราก็ต้องปิด ค่ะ
สนุกมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทีมงานค่ะขอบคุณค่ะ
เท่าที่เราได้สัมภาษณ์สมาชิกในชมรมมาหลายคนเลยนะครับพูดเหมือนกันหมดเลยว่ามาที่นี่แล้วอ่ะรู้สึกสนุกลูกหลานไม่ต้องเป็นห่วงกับชีวิตหลังเกษียณของพวกเขามาอยู่ตรงนี้แล้วมีความสุขดีลูกหลานสามารถไปทำงานได้เต็มที่ไปใช้ชีวิตได้เต็มที่
เจนค่ะ
ข้อคิดแรกที่ผมได้จากที่นี่เลยคือดนตรีอ่ะมันเป็นเรื่องที่ทำให้คนเรามีความสุขจริงๆนะ กับอีกเรื่องหนึ่งคือผมคิดว่าผมต้องกลับไป entertain แม่ผมให้มากกว่านี้เราก็อยากให้เขามีความสุขกับเราที่บ้านเหมือนกันนะ
หนึ่งสองสาม
Popมั้ย